สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆครับผม การเดินทาง กับการที่อยู่ท้องถนนครับผม ชีวิต รถรับจ้างครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับผม สวัสดีพี่น้อง ทุกคน ลุงป้าน้าอานะครับผม นี่มา เมื่อคืน ได้ลูกค้ามาพิษณุโลก บังเอิญ มาส่ง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก บังเอิญมันอยู่หลังบ้านพอดี ส่งลูกค้าเสร็จก็เลยแวะเข้ามานอนบ้านเลยครับผม จากบ้านลูกค้ามา ที่บ้านผมประมาณ48โล ก็ได้มานอนบ้านครับผม นอนพักผ่อนเอามาเอาข้าวของไปกิน เพื่อสู้ชีวิตต่อไปครับผม ในยามวิกฤตแบบนี้ เราต้องสู้ต้องหาต้องดันกันไปครับ แต่ละสายงาน หวังว่า มันจะหมดไปนะครับผม โรคภัยไข้เจ็บ นี่ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับผม ใครมองหารถรับจ้าง เป็นส่วนตัวรับถึงที่ส่งถึงบ้าน รวดเร็วทันใจครับผมติดต่อมาได้นะครับผม 0926143880 ครับผม รับจ้างทั่วราชอาณาจักรไทยครับผม ก็ ชื่อนี้แบรนด์นี้การันตีได้ครับ ปลอดภัย 100% นี่จะเข้ากรุงเทพแล้วนะครับผม นี่ก็ มาอยู่ถึงนครสวรรค์แล้วครับผม เขาหน่อนครสวรรค์ เห็นไหมครับ เขาพญาวานอน เขาหน่อ ช่วงนี้ก็หาปั่นลูกปั่นอย่างเดียวครับ หาลูกค้าอย่างเดียว ติดตามผมได้ใน ช่องทาง เพจนะครับ แท็กซี่นะครับส่วนบุคคล ช่องทาง เฟซบุ๊กธวัฒน์เกตกูล เข้าไปดูความเคลื่อนไหวกันได้ครับธวัฒน์ก็เป็นภาษาไทยนะครับผมธวัฒน์เกตกูลครับผม แล้วก็ช่อง TikTok ครับผม จะมีความเคลื่อนไหว ไปนู่นไปนี่ไปรับลูกค้าตรงนู้นตรงนี้ครับผม ก็จะสั่นๆหน่อยนะครับผม นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นๆมาฝากพี่น้องทุกคนนะครับผม ต่างคนต่างหากินกันไปครับ ดิ้นรนกันไป ฝากด้วยนะครับช่อง YouTube ครับเขยอีสาน Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อ เป็นการแจ้งเตือนในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ ไม่มีสาระอะไรมากมายครับ ถ่ายไปเรื่อยครับ หลักๆก็คือขับรถ กับทำกับข้าวตอนเย็นครับผม ตอนนี้ก็เวลา 4:16 นาทีครับ เดี๋ยวขอทำการขับรถก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจใน การทำคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ